สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมพ่อใหญ่หวีช่องคนมักปลา channel มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมออกไปหาปลาชะโดคือเก่าครับ หาปลาชะโดแม่คอกแม่น้ำแกง มื้อนี้ไปคนเดียวครับมื้อนี้ ทีมงานติดธุระบ่ว่างจักคน บ่ได้ไปไกลดอกครับไปอยู่แถวบ้านนี่ละเพราะว่าน้ำแกงหอดตีนบ้านแล้ว น้ำขึ้นครับ น้ำหลาย เดี๋ยวทะเลาะรุ่นมั้งครับท่านผู้ชม ไปหาปลาชะโดผู้เดียวนี่สิหมานบ่ นี่ครับ เอาทั้งแหเอาทั้งเบ็ดครับ รอติดตามชมเลยครับ ท่านตัวเดียวท่านผู้ชมท่านตัวเดียว หาแหบ่เห็น แหบ่มีสายกระไดบ้านหาแหบ่เห็น เมื่อยแอแด่มาผู้เดียวมุน จะเฟียง มาผู้เดียวมันเป็นแนวได้อพี่น้องเอ้ย แหก็บ่มีสายกระได บ้านแล้วหาแหบ่เห็น ของก็บ่ได้ทาย ถ้าตะหมุดหาแหท่านผู้ชม ขออภัยหลายๆ นี่ทีมงานบ่มาครับมาผู้เดียว ตัวไม่ใหญ่ดอกครับนี่ประมาณโลกวงหรือ2โลนี่ละ น้ำแกงหลายครับช่วง มือนี้ทีมงานบ่มีผู้ว่างจักคนครับ เลยเลาะลงมาหาเบิ่งแถวใกล้ๆบ้านนี่ครับ เดี๋ยวนี้น้ำแกงหอดบ้านแล้ว เลาะลงมากับว่าพอลูกปลาหมูหนึ่งครับมาผู้เดียวก็เลยวานมึงบังหัน เริ่มผูกสายกระไดแหหมดหายแหจะมามวยแอเร่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม นี่หนึ่งแต้ม